สวัสดีครับ พี่น้องปองไปครับ เกษตรกรอนอัวครับ ในคลิปนี้นะครับ ขอเป็นเสียงในฟิล์ม ขอเป็นเสียงในฟิล์มนะครับ เฮาสิมาชำแหละ เฮาสิมาเบิ่งข้างในกระถางนะครับ ว่ามันมีอหย่างแน่การเจริญเติบโตการเดินของรากมันเป็นจังได มื้อนี้ซื้อคลิปว่าชำแหละกระถางผักสลัดกับเกษตรกรอนอัวครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ งามบ่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกระถางเนาะครับเนาะ มากล้องมาทางพี่ อันนี้เป็นกรีนครับ อันนี้เป็นหอมห่อผักกาดแก้วครับ หอมห่อใส่กระถางคือกันเมดใส่ดินปลูกอ่าวัสดุปลูกดินปลูกของเกษตรกรอนอัวเองครับ อันนี้ก็เป็นกินคอสครับ ฟังทางนั้นเขาตัดไปแล้วนะครับ ฟังทางนั้นตัดไปแล้วเฮาสิไปเบิ่งกระถางนะครับเฮาสิไปเบิ่งในกระถางว่ารากมันสิเดินจังไดแบบใดนะครับเฮาสิเลือกเอากระถางที่ตัดแล้วเนาะครับ นี่เป็นกระถางที่เฮาตัดแล้ว อันนี้ห้อยตัด นี่นะ เนี่ยห้อยตัดห้อยตัดไปแล้ว เดี๋ยวเอาไปจักสองกระถางครับ เอาไปจักสองกระถางไปเบิ้งนะครับ มาเบิ้งครับผม อ่ากระถางเป็นกระถางขนาดแปดนิ้วนะครับแปดนิ้วใส่วัสดุปลูกของเฮานะครับ แล้วก็ตัดไปแล้วสิมาเบิ่งข้างในว่าลักษณะของรากที่เขาเดินที่เขาที่เขาปลูกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ บางท่านปลูกในกระถางหากสิมากองอยู่ข้างหน้ารากรากเดินไปว่าได้นะครับเนาะรากเดินไปว่าได้มาเบิ่งเลยครับ มาเบิ่งกล้องไกลๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะรากของเขาครับรากเดินเต็มครับผม สวยงามนะครับรากเดินเต็มนะครับ มาชำแหละเบิ่งชำแหละเขย่าเขย่า โอ้ขาดอกก็มี นี่ครับ ถ้าล้างน้ำออกนี่ผมว่าหากนี่พอปานกันกับอัน ไอ้ที่เขาปลูกอยู่ในอันล้างน้ำไหมครับ ไฮโดรโปนิกไหม ผมว่าหากนี่ว่าต่างกันเลยล่ะ นะครับอันนี้เขาเดินได้ดีเดินได้ครบ นะครับ แสดงว่าวัสดุปลูก ที่เขาผสมลงไปนะครับปรุงดินเที่ยวนี้นี่ ได้ผลนะครับ นี่รากของเขาครับ อ่ารากของเขาเดินหากยาว รากเดินดี กินอาหารได้ดีเขาก็มีความสวยงามเติบโตได้ตามเวลาตามกำหนดเนาะครับเนาะ ตามเวลาตามกำหนด นี่ เดี๋ยวเขย่าออกจังหน่อย รุ่นน่ะ เห็นไหมครับ แสดงว่าวัสดุปลูกนี่ใส่ได้นะครับวัสดุปลูกใส่ได้หากเขาเดิน นะตะกี้ ตะกี้ตอนเฮ็ดตอนตอนเฮ็ดใส่กระถางใหม่ๆนี่ยัง อ่ายังเฮ็ดบ่ทันได้วัสดุปลูกเฮา บ่บ่ค่อยโอเคปรุงบ่ได้หากเขาสิยุ่งได้ครับ หากเขาสิแขนยุ่งสิ ม้วนยุ่งสิล่ะครับ ถ้าม้วนจังซี่ถ้ารากเขาม้วนจังซี่แล้วมันสิเป็นจังไดต้น แกลน นะครับต้นแกลนต้น ไปว่าเป็นเลยบ่ใหญ่จักเที่ย หดน้ำอีหยังจังไดก็บ่ไป นะครับ นี่รากเขาเดิน นะครับรากเดินดีเอาเบิ่งอีกกระถางหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับสวยงามตามท้องเรื่อง ใส่ได้ นะครับใส่ได้ นี่ แล้วก็ หามีผู้ถามมา เอา คือเที่ยวที่เที่ยวที่หนึ่งนะครับเที่ยวแรกนี่เขาผสมลงไปปลูกปลูกได้จักเที่ยว สองเที่ยวครับ สองเที่ยว นะครับ ถ้าสิมาผสมใหม่ก็ได้ นะครับแต่ว่าของผมเนี่ย ผมสิเอามาผสมใหม่ นะครับสิเอามาผสมกับวัสดุปลูกที่ที่เฮาหมักไว้เฮ็ดไว้แล้วก็เอา อ่ามาผสมกันหรอก กรอกใส่กระถางไปลงไปใหม่ เนาะครับเนาะ เพื่อ เพื่อให้มันได้ได้มาตรฐานได้สารอาหารได้ธาตุอาหารครบ เนาะครับเนาะ เบิ้งหุ่นหากเบิ้งเหลียวเบิ้ง เอ้ยซีออนหลาย นะครับซีออนคักหากเง่า ถ้าหากเง่าสิดี นะครับหากเง่าดีใส่หยังแน่ในคลิปก่อนๆผมกะได้เว้าไปไปไปคักแล้วเนาะครับเนาะในการผสมวัสดุปลูก ส่วนผสมอีหยังต่างๆเสีย นะครับ อ่ากะมักไว้ผมกะมักไว้เป็นปีพุ่นละครับ เป็นตันๆเลยเป็น กองภูเขาเล่ากาเลยก็จังค่อยเอามาลงนะครับ เฮ็ดปีกายครับหัวตะออกมาปีนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะ เดี๋ยว อ่าถ้าอยากอยากว่าฮู้ว่ามีสูตรผสมอีหยังต่างๆก็ไปเบิ่งอยู่คลิปอยู่นะครับอยู่ลิงก์อยู่ข้างล่างเนาะครับเดี๋ยวสิแปะไว้ให้เนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งสวนอ่าเบิ่งผักจักหน่อยนะครับเนาะครับ เพื่อนเกษตรกรครับ ถ้าเฮาใส่วัสดุปลูกดีหยังดีนะครับแล้วก็ผักออกมาสวยงามเนาะครับผักออกมาสวยงามกะอ่าตีไปได้เลยนะอุดมสมบูรณ์อีกกอนี่อันนี้อีกว่าเกินอาทิตย์หนึ่งนะครับไม่เกินเจ็ดวันถึกตัดแน่นอนจักบาทครับกอนี่บ่รวมกระถางบ่รวมดินเนี่ยตัดขายครับบ่ขายกระถางบ่ขายดินครับตัดขายซื้อสิบบาทครับสิบบาทกอละสิบบาทนะร้อยหกสิบกระถางนะครับร้อยหกสิบกระถางแปดนิ้วเด้ร้อยหกสิบกอกอละสิบบาทมันก็สิบ่พอได้อยู่บ่ครับเป็นตามีแห้งอยู่เด้ถ้าคำนวณคิดออกมาแล้วก็เป็นตามีแห้งอยู่นะครับหากเพื่อนเกษตรกรสงสัยอยากถามมีหยังจังใดอยากถามเรื่องวัสดุปลูกอยากถามเรื่องราคากระถางอยากถามว่าหดน้ำมีแนวบำรุงอีหยังจังใดคอมเมนต์ครับคอมเมนต์มานะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับอ่าเบิ่งต่อนี่ผักกาดอันนี้พระท่านหัวน้ำจำจืนโอ้เอาข้างนอกมานี่เรามาก่อนนะข้างในมันดึงออกนะผักกาดหอมห่อหอมห่อหอมห่อนะครับครับหอมห่อแต่ยังบ่ทันห่ออีกประมาณอาทิตย์กว่าๆอากาศอากาศเย็นๆจังเสียมานี่ห่อแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับก่อนหนึ่งถ้าน้ำหนักได้ดีๆก็สิบถึงสิบห้าบาทตัดขายได้ครับตัดขายคือกันนะหอมห่อไว้ทางรางก็เตรียมแปลงแล้วครับทางรางลงไปพุ่นก็เตรียมแปลงลงดินนะครับอันนี้ที่นี่มาเบิ้งนะครับเพื่อนเกษตรกรมาเบิ้งกับแคร่นะครับแคร่แบบยกสูงอันนี้แบบเตี้ยอันนี้แบบเตี้ยผมปรับปรุงเอานะครับปรับปรุงแบบเตี้ยนะ ครับ แบบสูงนี่กะ มันสิพอดีไหม มันพอดี เจ็ดสิบห้าแปดสิบเซนครับ ความสูง เวลาเฮาเบิ่งแง่ง เวลาเฮาดูแลมันก็สิพอดี อันนี้ก็พอตัดแล้วครับ พอตัดได้แล้ว นะ บางส่วนหมู่นั้นก็ตัดไปแล้วนะครับ บางส่วนหมู่นั้นตัดไปแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง นะครับสิให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง butterhead ครับ butterhead นะ โอ้ถ้าถ้าจังซี่ก็ ยิ้มเลยเกษตรกรนะครับ คนปลูกผักปลูกหยังก็ยิ้มเลยถ้าเห็นมากสินะครับ ภูมิใจนำเสนอว่าสันดอก <laughs> นะครับนะ อันนี้ก็ตัดไปแล้วยังไปแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามที่ติดตามรับชมรับเบิงนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับบ่ว่า ผู้ใดสิปลูกอีหยังเฮ็ดอีหยังนะครับ เกษตรกรเฮาซุมื้อนี้ก็ ฝากกันซอยกันสงสัยก็ถามนะครับ สงสัยก็ถาม กำลังใจก็ กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ